สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมา มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 1 ตุลาคม 2566 จะตรงกับวันอาทิตย์แรม2ค่ำเดือน 10 ปีเถาะ ดาวพุธเป็นสีในทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมี 5 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีก 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่ 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมาราศีแรกก็คือราศีกรกฎนะครับในราศีกรกฎมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น10กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกรกฎยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นทุ้มๆหน่อยครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเข้าเรือนวินาศดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเล็งลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวเจ้าเรือนการเงินที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันอังคารนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมังกรในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น4กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกัน5ราศีนะครับราศีแรกก็คือราศีเมษในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีเมษจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีมิถุนในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็น4กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีธนูจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่5นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งนะครับเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ และก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่ได้รับโชคนะครับราศีเมษจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก4ราศีนะครับก็คือราศีพฤษภราศีกันราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะไปเสี่ยงโชคนะครับ นั่นก็คือให้ไปกราบสักการะและขอโชคลาภจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับที่วัดไหนก็ได้ตามที่สะดวกเช่นหลวงพ่อโตวัดบางจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงพระพุทธโชควัดเขาวงพระจันทร์เป็นต้นนะครับ และเมื่อกราบสักการะเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟกับวัดด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่1ตุลาคม 2566 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ